สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หรือเป็นที่มาของตัวเงินตัวทอง จินเคลื่อนไหวกลางไอจีหนิง หลังแซนโผล่คอมเมนต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า ณ ห้องประชุมอมรวิวัฒน์ อาคารอเนกประสงค์ บชพหนึ่ง พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ได้สรุปสำนวนคดีแตงโมนิดา หลังจากที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิต และได้เผยสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำและเสียชีวิตอย่างแท้จริงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ซึ่งหลังจากการแถลงข่าวจบลงนั้น ทางด้านแซนวิสาพัฒน์ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่กับกติกขณะที่อยู่บนรถนั่งยิ้มร่า พร้อมระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องเราเองปลอออกมาให้ความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ และล่าสุดนั้นทางด้านหนิงปณิตาก็ได้แชร์รูปภาพของแซนวิสาพัฒน์ที่ถ่ายคู่กับกติก พร้อมกันนั้นหนิงปณิตาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าดีใจด้วยนะคะ ตำรวจแถลงแล้ววันนี้ ว้าว ยิ้มออกแล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ ว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ และจากนั้นทางด้านแสนวิสาพัฒน์ก็ได้โผล่คอมเมนต์หนิงปณิตากลางไอจีไว้ว่าขอบคุณค่ะพี่หนิง ซึ่งทางด้านชาวเน็ตก็เข้ามาตอบกลับกันอย่างมากมาย ว่าดูไม่ออกจริงๆหรือว่าหมายถึงอะไร คิดบวกเนาะเขาด่าไม่ได้ชม และไม่เพียงเท่านั้นแซนวิสาพัฒน์จึงได้เข้ามาคอมเมนต์กับชาวเน็ตอีกว่า คงไม่ใช่นะคะ เพราะแซนไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว เขาคงไม่แย่ถึงขนาดมาว่าคนอื่นที่ไม่รู้จัก ในขณะที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้ความจริงนะคะ ยิ่งทำเอาแซนวิสาพัฒน์นั้นโดนทัวร์ลงหนักยิ่งขึ้น และงานนี้จินจรินได้เคลื่อนไหวกลางไอจีของภรรยาหนิงปณิตา โดยเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เฮ่ตัวจริง นั่งอยู่ในรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮ่ตัวปลอมก็เดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของเฮ่ก็ได้ สองคนพอดีเอาไปคนละชื่อ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ